สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเย็นๆเลยครับนี่ครับหน้าหนาวแล้วครับ นาเนอเริ่มเกี้ยวแล้วครับจะหมดแล้วครับ มาดูรถครับนี่ ดูความสวยครับ นี่ครับตัวพิเศษครับ X Series นะครับ ตอนนี้มีที่ร้านมี X Series ประมาณสี่คันนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด ตัวสุดท้ายนะครับ X Series Super Titanium นะครับ ตัวสุดท้าย รถเจ้าของเดียวมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ สีสันสวยงามรอบคันนะครับกล้องหลังใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องเล่นยังเป็นเครื่องเล่นเดิมเลยนะครับจอ Kenwood นะครับนี่ ดูสีสันก่อนครับ เป็นตัวพิเศษนะครับเป็นพิเศษยังไงเนี่ยผม ไปเปิดดูกันครับนี่ นี่ครับเครื่องสามพันนะครับ นี่ นี่ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับนี่พิเศษเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ X Series แท้นะครับโอ้โหดูดิใส่ๆกิ๊บรถมือเดียวเจ้าของเดียวป้ายแดงนะครับนี่ ออโต้ขับสองนะครับ นี่ดูภายในครับ สวยปิ๊งครับ นี่ผ้ายางเป็นผ้ายางเดิมโรงงานเลยนะครับนี่ นี่ ฟังเสียงเครื่องยนต์ดีว่าครับ ดูว่าจะนิ่มขนาดไหนครับ โอ้ยนิ่มจริงครับนี่ นี่โอ้โหนี่เครื่องเล่นครับใช้งานได้ปกตินะครับแต่หน้าจอก็มีฟ้าๆหน่อยนะครับแต่ยังใช้งานได้ปกตินะครับกล้องหลังติด นี่ แอร์เย็นเพลงดังขับทางไกลสบายครับนี่ มาครับมามาดูดูห้องเครื่องก่อน เสียงปิดประตูยังดังนึบเลยครับเหมือนป้ายแดงนะครับ นี่ หายากนะครับตัวนี้นี่ ตัวนี้เหมือนที่บอกนะครับว่าเป็น X Series ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับตัวสุดท้าย ก็เป็น All New นะครับตัวนี้ผมเปิดราคา เงินสดนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับสองเกียร์ออโต้นะครับ เงินสดราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรับรถพร้อมเล่มขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ซื้อเงินสดราคาจะต่อรองมาดูรถตัวจริงต่อรองได้นะครับขายได้จะขายให้ครับเพราะตอนนี้ขายเงินสดสมากกว่าจัดไฟแนนซ์ครับ ไฟแนนซ์ลูกค้ารับเงื่อนไขไม่ได้ก็จบแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพันรับรถพร้อมเล่มขับกลับบ้านได้เลยครับ สามจุดศูนย์ วี จี เอส X Series ตัวสุดท้ายนะครับ X Series Super Titanium นะครับ เงินสดราคาต่อรองได้ครับรับรถพร้อมเล่มขับกลับบ้านได้เลย ฝากด้วยนะครับอีกหนึ่งคันสวยๆเลย เอกกระบะซิ่งซื้อขายรถยนต์มือสองครับ Dmax เก้าไว้ใจผมสิครับฝากด้วยนะครับ